เลี้ยงงัวแบบคณิตศาสตร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะได้ลูกปีต่อปีน้ำหนักได้ตามที่ต้องการเป๊ะๆเลย ส่วนความจริงเป็นอีกจั่งใดนั่นก็ค่อยว่ากันทีนึงเนาะ อันดับแรกเลยผมสิเว้าถึงการเลี้ยงงัวนะครับ คือตอนเนี้ยนะครับ สมมุติว่าตัวอย่างก็คือมีแม่พันธุ์อยู่สามตัวนะครับ แล้วก็มีลูกติดอีกแม่ละสองตัวเป็นทั้งหมดงัวทั้งหมดเนี่ยสิมีอยู่เก้าตัวนะครับเก้าตัวนะลูกชุดแรกของเขานะครับ ลูกชุดแรกของเขานี่คืองัวที่เฮาสิบเจ็ดเดือน สิบเจ็ดเดือนมาใส่สิบเจ็ดเดือนมาจาก งัวอายุหนึ่งปีนะครับก็คือสิบสองเดือน แล้วก็ ให้กำหนดให้มีน้องแล้วสามเดือน แล้วก็รออ่าระยะรอผสมนี่ อ่าอีกสองเดือนนะครับก็สิเป็นสิบเจ็ดเดือนนะครับ ส่วนลูกชุดสองของเขานะครับก็คืออายุสามเดือน อันนี้คือกำหนดมาตายตัวเนาะอันนี้เป็น เลี้ยงงัวแบบคณิตศาสตร์เนาะต่อมาก็คืองัวอายุสิบเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับสิมีน้ำหนักประมาณสองร้อยถึงสามร้อยกิโลกรัมอันนี้คือสมมุตินะเพราะว่าบางตัวส่วนมันใหญ่แล้วมันจะบ่ค่อยถึงดอกนะครับแต่ว่าก็ ถ้าเลี้ยงแบบหญ้าธรรมชาติน่ะน้อยนักน้อยหนาที่จะถึงสามร้อยโลนะครับถ้าอาหารบ่เต็มที่อีหลีแต่ก็มีนะครับมีอยู่บ่แม่นว่าบ่มีก็มีแต่ว่าส่วนน้อยนะครับ ทีนี้ราคาซื้อขายณปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยวันที่ยี่สิบอ่า เดือนนี้แหละนะครับวันที่ยี่สิบ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะงัวสามตัวคูณนะครับคูณหกสิบบาทซื้อต่อกิโลแล้วก็คูณ สามร้อยกิโลต่อตัวอันนี้คือแบบขั้นสูงอะนะสามร้อยกิโลต่อปี ปีหนึ่งเฮาขายงัวสามตัวขายเฉพาะลูกนะครับขายเฉพาะลูกงัวที่มันอายุได้สิบเจ็ดเดือนนะครับ ปีหนึ่งเฮาก็สิได้อยู่ประมาณห้าหมื่นสี่พันบาทต่อปีนะทีนี้มาหารแล้วรายวันเฮาก็สิตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทต่อวันก็คือเอาห้าหมื่นสี่มาหารร้อย สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับก็สิประมาณนี้นะก็สิได้รายวันก็สิประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทต่อวันอันนี้บ่ทันนับลูกกับแม่ที่ที่ยังบ่ทันขายนะอันนั้นอันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่างัวทั้งหมดเนี่ยนะครับแม่พันธุ์เฮาสิบตัวนะครับอันนี้ลูกปีต่อปีเด้อนะครับมันก็สิเป็นทั้งหมดสามสิบตัวเนาะสามสิบตัวขายลูกชุดแรกเนี่ยนะครับ ให้ไปเลยสิบตัวนะครับให้ไปเลยสิบตัวนะสิบตัว มาบวกลบคูณหารแล้วมันก็สิได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทต่อปีอันนี้คือราคางัวปัจจุบันนะ แล้วก็รายวันมันก็สิตกอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบสามบาทต่อมื้อนะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงงัวประมาณสามสิบตัวนะครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับจริงๆนะครับน้ำหนักของงัวสิบเจ็ดเดือนน่ะ มีจักกี่คนที่สามารถเฮ็ดได้สองร้อยถึงสามร้อยกิโล นะครับซึ่งผมอาจจะเฮ็ดบ่ได้นะเพราะว่าผมเลี้ยงอย่างธรรมชาติแล้วก็อาหารบ่เพียงพอของผมจริงๆแล้ว งัวสิบเจ็ด สิบแปดเดือนผมสิอยู่ประมาณสองร้อย ยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบโลอยู่ประมาณนี้นะครับ บ่บ่ถึงวันละโลนะกับอีกอย่างนะครับเรื่องของงัวคลอดลูกปีละตัวซึ่ง มีมีจักกี่คนที่สามารถเฮ็ดได้ในกรณีที่ลูกปีละตัวก็คือสองเดือนสามเดือนผสมติดสองเดือนสามเดือนผสมติดเนี่ย ของผมก็ถามว่าตอนนี้ได้สูงสุดอยู่ประมาณ สี่เดือนโดยเฉลี่ยนะสี่เดือนติดนะครับก็มีตัวนึงที่เป็นลูกกระทบที่ ที่มันอาจจะประมาณหกเดือนค่อยติดนะครับ ส่วนตัวอื่นก็บ่เกินสี่เดือนก็ติดทุกตัวนะครับ การจัดการดีต้นทุนมันก็สิประหยัดตามเนาะ ก็บ่ได้ว่ากัน ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ก็ดีใจนำ บัดทีนี้มาเบิ่งรายจ่ายของเราต่อมื้อดู มีผู้ใดบ่บ่ซื้อ ซื้อบ่น้ำปลา ผงชูรสซื้อบ่นะครับ กินอยู่กินแต่ป่นกับปลาแดกบ่ ห่อข้าวแต่กับปลาแดกไปเฮ็ดนาบ่ มื้อหนึ่งได้ร้อยกว่าบาทนี่ขาดทุนโอกาสที่เราควรสิได้ ซึ่งรายวันเรามันควรสิได้หลายกว่านี้ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าบางคนบ่ได้คิดหยังหลายว่าเฮ้ย ก็เลี้ยงเป็นเงินเก็บไป เอาเวลาอย่างอื่นไปเฮ็ดนำ อันนั้นก็ถึงบอกว่าในคลิปไว้ว่า ผู้ใดมีรายได้เสริมก็ก็ควรที่เฮ็ดไป ถ้าสิเอาแต่การขายงัวมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมว่ามันอยู่ยากในสภาวะของราคางัวปัจจุบันนี้นะครับ